นะกาโรโหติสัมภโว จงมาบังเกิดเป็น นะเอ นะสิ นะอ่อนใจน้อง นะนั่งเศร้าหมอง นะตรองตรึก นะรำลึกถึงกู นะอยู่ไม่ได้ร้องไห้ตามมา เอหิปุริสจิตตัง อิตถีจิตตัง ปิยังมะมะมามา พา มา นา อุ กะ สะ นะ ทุ นะ สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะมาคุยถึงเรื่ององค์บรมครูปู่ฤาษีกันนะครับสำหรับองค์บรมครูปู่ฤาษีในคลิปนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยนะครับ ก็เป็นองค์บรมครูปู่ฤาษีที่ เอ่อชาวหนังตะลุงของทางภาคใต้เนี่ยเคารพนับถือกันมากนะครับ ก็องค์บรมครูปู่ฤาษีเนี่ยก็จะมีอยู่สองตนนะครับ ก็ ตนหนึ่งก็คือเป็นพระฤาษีธรรมนะครับ อีกตนหนึ่งก็คือพระฤาษีนกเคล็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาคุยถึงเรื่องพระฤาษีนกเคล็ดกันนะครับ ก็เป็นถือว่าเป็น ฤาษีที่เป็นครูบาอาจารย์ ท่านหนึ่งนะครับ ของ เอ่อ ชาวหนังตะลุงทางภาคใต้ที่เขาได้เคารพนับถือกันเนี่ยแหละครับ ผมก็พอจะอ่านประวัติแล้วก็ศึกษามา พอสมควรนะครับ ก็ไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็ศึกษามานิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองครับ พอที่จะมาเล่าให้ท่านได้ รับดูรับชมและรับฟังกันได้นะครับ ก็ องค์บรมครูทั้งสองท่านเนี่ย ท่านหนึ่งเนี่ย ก็คือ พระฤาษีธรรมเนี่ยจะเป็นองค์บรมครูของ พระเอกนะครับ พระเอกของ ชาวหนังตะลุงเนี่ยแหละครับ ส่วนองค์บรมครูปู่ฤาษีนกเคล็ดเนี่ยก็จะเป็นครูบาอาจารย์ของทางฝ่ายโจรนะครับ หรือว่าทางฝ่ายตัวร้ายเนี่ยแหละครับของ การเล่นหนังตะลุงเนี่ยแหละครับ ก็พระฤาษีนกเคล็ดเนี่ย ท่านก็จะเป็นฤาษีที่ จอมขมังเวททางด้านมหาเสน่ห์มหานิยมนะครับแล้วก็ชอบที่จะพูดเรื่องทะลึ่งเรื่อง ลามกอะไรต่างๆนานาเนี่ยอะไรที่มันเกี่ยวกับใต้สะดือเนี่ยท่านจะชอบนะครับแต่ว่าก็ถือว่าท่านเป็นฤาษี ที่เชี่ยวชาญด้านมหาเสน่ห์ เลยทีเดียวเชียวนะครับผมก็จะมีรูปของท่านมาให้ได้ชม นิดนึงนะครับ นี่แหละครับ ก็จะเป็นรูปของ องค์บรมครูปู่ฤาษีนกเคล็ดนะครับ เออทางมือขวาเนี่ยก็จะถือถุงเงินถุงทองนะครับสำหรับ เรียกโชคเรียกเรียกลาภเรียกเงินทองให้ไหลมาเทมานะครับ ส่วนตรงฐานเนี่ยก็จะนั่งด้วย ทองคำนะครับเป็นนั่งอยู่บนทองคำ นะครับส่วนมือซ้ายก็ จะทำท่ายกนิ้วกลางให้นะครับนะครับเออชมใกล้ๆนะครับ เออยกนิ้วกลางให้ก็คือ นั่นแหละครับ <laughs> สัญลักษณ์ นั่นแหละครับ เป็นสัญลักษณ์ของอวัยวะเพศนั่นแหละครับนะครับยกนิ้วกลางนะครับ เดี๋ยวไม่ชัดเดี๋ยวผมก็จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้นะครับ ส่วนบนเศียรท่านเนี่ยก็จะเป็น รูปของปลัดขิกนะครับหรือว่า ศิวลึงเนี่ยแหละครับ จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่านะครับในความคิดของผมก็คือท่านจะ บูชาศิวลึง แห่งองค์พระศิวะเนี่ยแหละครับ ท่านก็จะเป็นองค์บรมครูด้านมหาเสน่ห์ที่เชี่ยวชาญมากนะครับ นะครับส่วนมากคนที่ ชอบเล่นวิชาทางสายเสน่ห์สายเมตตามหานิยมสายเสน่ห์แรงๆแล้วก็จะมีองค์ท่านไว้บูชานะครับ สำหรับชาวภาคใต้เนี่ยก็จะรู้จักดีนะครับ องค์พระฤาษีนกเคล็ดเนี่ย ก็ ถือว่าเป็นสุดยอดเลยนะครับแห่งพระฤาษีด้านมหาเสน่ห์นะครับ อ๋อองค์นี้ก็ สวยงามดีนะครับ สวยงามแล้วก็ดูเข้มขลังดี ทาง สังกติด้านนี้หรือว่าจีวรหรือว่าเป็นลายเสืออะไรเนี่ยท่านก็จะ จานไว้ด้วยยัน หัวใจพระฤาษีนะครับ ครับรูปลักษณ์ก็จะ เป็นประมาณนี้แหละครับ ก็นี่แหละครับก็ผมว่าท่านเนี่ยน่าจะถือว่าเป็นเจ้าตำรับของ เอ่อคาถาทางด้าน ลามกลามกอะไรประมาณอย่างนี้ครับเป็นคาถาล่อแหลม แล้วก็คาถาลามกประมาณอย่างนั้นนะครับผมก็ ว่าท่านเนี่ยคงจะเป็นต้นตำรับ ในวิชาเลยนะครับแต่ว่า เเขากล่าวกันว่าพระฤาษีตนเนี่ยก็จะชอบทางด้านเนี่ยแหละครับ มหาเสน่ห์ลามกอะไรประมาณเนี่ยครับ เรื่องใต้สะดือเนี่ยก็จะชอบมาก นะครับแล้วก็หมอเสน่ห์ก็ส่วนมากจะมีไว้บูชานะครับองค์องค์บรมครู ปู่ฤาษีในภาคภาคเนี่ย ก็ด้านด้านบนเศียรเนี่ยน่าจะเป็นศิวลึงนะครับการบูชาศิวลึง นี่แหละครับ เออบางท่านเนี่ยก็จะขอคาถา ไอ้ที่เป็นคาถาที่ล่อแหลมมานะครับแต่ผมว่า เออไม่น่าจะท่องเลยนะครับคาถาที่ล่อแหลมอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะผมก็มีมีคาถาอยู่นะครับก็ครูบาอาจารย์ก็เคย ให้มาอยู่นะกันเหมือนกันนะครับคาถาที่ล่อแหลมอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับก็มีอยู่บทหนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็ ไม่เคยใช้หรอกครับคาถาบทเนี่ยส่วนมากผมก็จะใช้ คาถาทางด้านเมตตามหานิยมมากกว่านะครับก็ อย่าง เอ่อทางชาวหนังตะลุงเนี่ยท่านก็ว่าไว้ว่า พระฤาษีธรรมกับพระฤาษีนกเคล็ดเนี่ย พระฤาษีธรรมเนี่ยก็จะเก่งกว่านะครับเพราะพระฤาษีธรรมเนี่ยท่านก็จะ มีญาณมี ญาณสมาบัติแล้วก็ทางด้าน เมตตามหานิยมหรือว่ามหาเสน่ห์ท่านก็มีนะครับแต่ว่าท่านจะใช้หลักของธรรมชาตินะครับก็คือ การ <coughs> การท่องบนพระคาถาอะไรของท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ลามกเหมือนกับพระฤาษีนกเคล็ดนี่แหละครับ ก็คงจะเป็นประมาณนั้นนะครับผมคิดว่านะครับ สำหรับพระคาถา ของ องค์พระฤาษีที่บูชาเนี่ยปกติก็ จะบูชากันทั่วไปด้วย คาถาโอมชัยเรื่องลือลือหรือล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 ือชาเนี่ยแหละครับก็ จะใช้บูชาได้ได้หมดนะครับ สำหรับรูปลักษณ์ ขององค์พระฤาษีเนี่ยก็จะใช้พระคาถาบทนี้บูชาได้นะครับนั่นก็คือโอมชัยเรื่องลือลือหรือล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 ือชาเนี่ยแหละครับ ส่วนพระคาถาที่ลามกหรือว่าล่อแหลมเนี่ยผมก็ว่า ไม่น่าจะท่องบ่นกันแล้วนะครับ น่าจะเออเอาพระคาถาที่ดีๆฟังดูไพเราะหรือว่าเป็น เมตตามาท่องกันดีกว่านะครับอย่างผมก็จะมี ให้ท่านท่องบทหนึ่งนะครับก็ จะมีลงเอาไว้ หลายๆครั้งแล้วนะครับ ก็คาถาบทเนี้ยผมว่าถือว่าเป็นสุดยอดคาถาทางด้านเมตตาเลยนะครับ นั่นก็คือ นะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู พระพุทธเจ้ารักในตัวกูนะโมพุทธายะ แค่นี้เองครับ สั้นๆนะครับ ก็ลองหัดท่องกันนะครับ ผมว่า คาถาบทเนี้ยผมก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับ พอจะใช้ท่องบนเป็นเมตตามหาเสน่ห์มหานิยมเนี่ยก็จะใช้ได้เห็นผลดีนะครับ ก็ผมว่าไม่ต้องไปท่องคาถาที่มันลามกหรือว่าล่อแหลมอะไรอย่างนั้นแหละครับ ท่องไปผมว่า มันก็ มีประโยชน์นะมันผมว่ามันก็ว่ามีประโยชน์อยู่นะครับ แต่ว่า เราจะท่องไปเนี่ย มันก็จะรู้สึกไม่ค่อยดี <laughs> ไม่ค่อยดีกับกับเออหูของเราเนี่ยแหละครับ ก็มันค่อนข้างที่จะล่อแหลมมากเกินไปนะครับ ก็ผมก็จะแนะนำเนี่ยแหละครับ บทนี้แหละครับนะเมตตาโมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู พระพุทธเจ้ารักในตัวกูนะโมพุทธายะ ก็แค่นี้เองครับสั้นๆนะครับ แล้วก็สำหรับการใช้พระคาถา ต่างๆเนี่ยก็คือ อย่างพระคาถาเมตตาเนี่ยเราก็ควรทำจิตใจให้เป็น เมตตาต่อสรรพสิ่ง ทุกๆอย่างเลยนะครับ ทั้งสัตว์ ทั้งสัตว์โลก แล้วก็สัตว์มนุษย์ด้วยกันนี่แหละครับ ก็ควรจะ มีความเมตตากรุณา กันนะครับ แล้วก็จะมี เอ่อก็จะส่งผลสะท้อนกลับมาหาเราเองนะครับ ให้เป็นเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ในตัวเราเองนี่แหละครับ ถ้าตัวเราเนี่ยมีเสน่ห์แล้วเนี่ย ผมว่าพระคาถาเนี่ย ก็จะเป็นสิ่งที่มาเสริม ให้กับเรา มากกว่านะครับ ที่จะเออท่องพระคาถาอย่างเดียว แล้วก็ตัวเราก็ ไม่ได้ปฏิบัติตัวให้มันดีนะครับ มันก็ ผมว่าท่องไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับสำหรับ พระคาถาบทต่างๆเนี่ย การท่องพระคาถาบทต่างๆเนี่ยก็ควรที่จะ อย่างที่ผมบอกนะครับ บทเมตตาก็คือทำจิตใจให้เมตตา บทมหาเสน่ห์ก็คือทำจิตใจของเราเนี่ยให้เป็นเมตตาแล้วก็เป็นมหาเสน่ห์ก็คือความเป็นเสน่ห์เนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับที่ทุกคนมีนะครับ อย่างการยิ้ม ง่ายแล้วก็การพูดจาที่มันไพเราะสนอหูอะไรเนี่ยนะครับ พูดจาจ๊ะจ๊ะจ๋าจ๋าครับครับผมผมเนี่ยครับ ผมก็ว่า มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วครับแล้วก็ สำหรับคาถาเนี่ยก็คือนำมาเสริม เท่านั้นเองครับเราก็ควรที่จะสร้างบารมีให้กับตัวเราเองก่อนนะครับแล้วก็ถึงจะมาใช้พระคาถาเนี่ย ตัวเราเองอ่ะไม่มีบารมีอะไรเลยไม่เคยเมตตาใครไม่เคยที่จะสนใจรักใคร่ยินดีต่อใครเนี่ย มันก็จะไม่เห็นผลอะไรหรอกครับเพราะว่าตัวเราเนี่ยยังไม่ได้ไปเมตตาใครก็เลยแล้วใครจะมาไม่ใครจะมาเมตตาเราจริงนะครับ ก็ เรื่องนี้ก็ ลองนำไปคิดแล้วก็ พิจารณาดูนะครับว่าที่ผมพูดเนี่ยมันจริงหรือไม่จริงก็ลอง ลองปฏิบัติตัวดูนะครับ สำหรับพระคาถาแคล้วคลาดหรือคงกระพันชาตรีเนี่ย มันก็มีเคล็ดลับทั้งนั้นแหละครับก็คือ สมมุติว่าคาถา ความคงกระพันชาตรีเนี่ยเราก็ควรที่จะมั่นใจในพระบท คาถาที่เราท่องนะครับ เหมือนกับเราห้อยพระเครื่องต่างๆเนี่ยแหละครับก็ เออเวลาเราอาราธนาพระเครื่องเนี่ยก็อาราธนาให้ มีความแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ไม่ให้มีอันตรายใดๆมาก้ำกลายนะครับ ก็นั่นก็คือจิตของเราก็คือ อยู่จดจ่ออยู่ตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เราเนี่ยปฏิบัติกันได้นะครับ สำหรับองค์ฤาษีนกเพชรเนี่ย ใครที่สนใจที่อยากจะบูชาเนี่ยผมว่า ลองหาดูนะครับทาง สายใต้เนี่ยผมว่าเขาก็มีสร้างกันเยอะเลยนะครับ ผมก็เนี่ยก็จะมีเก็บไว้บูชาผมหนึ่งองค์เนี่ยแหละครับ ก็ถือว่าดีนะครับเรียกเงินเรียกทองเรียกโชคลาภ แต่ว่า ผมก็ไม่เคยท่อง คาถาลามกให้ท่านนะครับผมก็จะท่องบูชาเป็นปกตินะครับก็คือ คาถาบูชาพระฤาษี โดยทั่วๆไปนะครับก็ใช้ว่าโอมชัยเรื่องลือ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 ชานี่แหละครับ ก็ใช้ใช้เห็นผลดีครับองค์พระฤาษีเนี่ย ท่านก็จะมีความเมตตา อยู่ในตัวของท่านเองอยู่นะครับ ถึงว่าองค์ฤาษีนกเคล็ดเนี่ย เขาว่ากันว่าเป็นครูของ เหล่าโจรหรือว่าเหล่าผู้ร้ายในการแสดงหนังตะลุงนี่แหละครับแต่ว่า ท่านก็คือปฏิบัติ หรือว่าประพฤติปฏิบัติตนเนี่ยเป็นฤาษีเนี่ยก็คือถือศีลเนี่ยแหละครับอาจจะพูดจาลามก เออไม่เพราะหรือว่าพูดเรื่องใต้สะดือทะลึ่งตึงตังอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นอุปนิสัยของท่านนะครับ แต่ทางใต้เนี่ยนับถือมากแล้วครับถือว่าเป็นฤาษีด้านมหาเสน่ห์เมตตา องค์หนึ่งนะครับที่ เยี่ยมมากๆเลยนะครับ นะครับ เน้นทางด้านมหาเสน่ห์ล้วนๆเลยนะครับ ส่วนตรงเศียรก็คงเป็น ศิวลึงเนี่ยแหละครับ นะครับให้ท่านชมดูหลายๆรอบ ใครสนใจที่จะอยากนำมาบูชาก็ลองเสาะแสวงหากันดูนะครับ บูชาดีนะครับองค์พระฤาษีเนี่ย ท่านเป็น เป็นฤาษีที่มีความเมตตาทุกๆพระองค์นะครับผมคิดว่านะครับเพราะว่าท่านก็อยู่ในศีลในธรรม แล้วก็ปฏิบัติตนเนี่ย สั่งสอน ศิษยานุศิษย์หรือว่าลูกศิษย์ของท่านเนี่ย ให้มีความเชี่ยวชาญทางด้านพระเวทพระมนต์ต่างๆนะครับทั้งเมตตามหาเสน่ห์แคล้วคลาดมหาอำนาจและก็คงกระพันนะครับ มีโชคมีลาภเงินทองไหลมาเทมานะครับสำหรับการบูชาพระฤาษีเนี่ย ก็ ใครที่ยังไม่เคยบูชาก็ลองหามาบูชากันดูนะครับเผื่อจะประสบความสำเร็จในชีวิตกับเขาบ้างนะครับ <laughs> แล้วท่านก็องค์พระฤาษีเนี่ย ส่วนมากท่านก็ จะดูแลรักษาเราได้เป็นอย่างดีนะครับเป็นฤาษีที่มีความเมตตาแล้วก็ มีความกรุณา แล้วก็ ช่วยดูแลปกปักรักษาบ้านเรือนของเราได้ด้วยนะครับศัตรูหมู่พานหรือว่า ภูตผีวิญญาณร้ายเนี่ยก็ไม่กล้าเข้ามาก้ำกลายเลยนะครับ ครับ ใครสนใจก็ลองไปเสาะแสวงหาดูนะครับ พุทธคุณขององค์บรมครูปู่ฤาษีนกเคล็ดเนี่ยก็ถือว่า สุดยอดเลยนะครับของทางสายใต้เนี่ย บางทีคนส่วนมากเนี่ยก็จะไม่ค่อยรู้จักนะครับ แต่ว่าชาวใต้เนี่ยก็จะรู้จักดีนะครับว่าฤาษีนกเคล็ดเนี่ย ทางภาคอื่นๆอาจจะยังไม่เคยรู้จักนะครับ ก็ลองศึกษาดูครับองค์พระฤาษีนี่ นกเคล็ดเนี่ยถือว่าเป็น องค์บรมครูด้านมหาเสน่ห์ที่สุดยอด เลยนะครับ นะครับลองศึกษาหามาบูชากันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะได้สาระประโยชน์ในการทำคลิปของผมไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาในณที่นี้ด้วยนะครับ ขอองค์บรมครูปู่ฤาษีจงปกปักรักษาท่านแล้วก็ ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับศัตรูหมู่พานอย่าได้เข้ามาก้ำกลาย โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้มาเบียดเบียนบีทานะครับ ช่วยกันกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ